ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันนะครับสำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดี มีวัตถุมงคลนะครับ รุ่นใบขี้เหล็กนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับ มาแบ่งให้บูชานะครับวันนี้ได้มาเหรียญเดียวนะครับสภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆน่าจะสวยที่สุดนะครับตั้งแต่ผมได้มานะครับเหรียญนี้ นี่ครับมีกล่องนะครับที่ระลึก ยกช่อฟ้ารุ่นสุดท้ายใบขี้เหล็กยันสวนปิดตำนานใบขี้เหล็กไม่สร้างอีกแล้วนะครับ อ่ามาชมกันครับนี่ครับ อ่าดูสภาพครับ ผิวไฟแดงแป๊ดนะครับ นี่ สภาพน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ นี่ครับ สภาพเดียวกันนะครับหน้าหลังสวยเหมือนกันถือว่าหาค่อนข้างยากนะครับทุกวันนี้ ใบขี้เหล็กก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมของหลวงปู่นะครับมีชื่อเสียงนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับช่วยชีวิตคนได้นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัย นี่ครับท่านใดสนใจนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของ ท่านที่เห็นคลิปนี้ก่อนนะครับแบ่งในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญเดียวจบ จบเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาท สำหรับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ ทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์โทรมาได้นะ <coughs> โทรมาได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก และ อ่า แอดไลน์นะครับก็เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หกสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ